สวัสดีครับนี่วันนี้ครับ มาพบกับเจ้ายักษ์ใหญ่นะฮะสำหรับ Toyota Revo นะครับคันนี้นะครับเป็น Revo ตัว เขาเรียกว่าปี สองพันสิบแปด นะฮะคันนี้ ถ้าดูจากพื้นฐานเริ่มต้นเลยอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายตั้งแต่ชุดหน้าเลยครับ ชุดนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นเขาเรียกว่าลูกค้าเนี่ยมีการใส่ของอีกคันแล้วแล้วก็มีการย้ายมาใส่นะครับ วันนี้ครับชุดกันชนหน้าเนี่ยจัดเป็นชุดกันชนเหล็กนะครับชุดนี้ก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับมีถาดวินในตัวด้วยนะฮะมีองค์ประกอบครบเดี๋ยวเราจะใส่อุปกรณ์ของแต่งให้เพิ่มอีกนะฮะแล้วก็เห็นสูงๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับคันนี้นะครับจัดเป็นชุดยกนะฮะชุดยกคันนี้เลือกใช้เป็นชุดยกของยูนิคอนนะครับนี่โหทำให้รถเนี่ยสามารถใส่ยางใหญ่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพามาชมสำหรับไซส์ยางแล้วกันนะฮะคันนี้นะครับเห็นที่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับเป็นไซส์ขนาดยาง สามสิบห้าคูณสิบสอง นะครับขอบ ยี่สิบ นะครับโหออฟเซ็ตเนี่ยแบบ คือกำลังดีอ่ะผมมองว่าสำหรับแนว แนวชุดยกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นล้อลายที่ล้อกับยางชุดนี้ค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็ ในเรื่องความ ชุดชุดโช้คแล้วกันนะครับชุดโช้คคันนี้ใช้เป็นโช้ค Profender นะครับเป็นตัว สองจุดห้า นะครับแล้วก็เป็นปีกนกนะครับเป็นปีกนกยกในตัวนะครับคันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกว่าชุดยกเนี่ยมันจะมีชุดคอม้าด้วยทำให้รถมันสูงขึ้นนะฮะก็ใหญ่ๆแบบนี้นะฮะชุดบันไดข้างใส่เป็นบันไดเหล็กนะครับชุดหลังชุดโช้คหลังเหมือนกันชุดโช้คหลังคันนี้ใส่มาเป็นตัว ปรับแปดระดับนะครับเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มสมรรถนะให้มันแน่นๆนะฮะดูจากโหดูดิจะสูงท่วมหัวผมแล้ว สูงมากนะครับแล้วก็ ชุดหลังนะครับคันนี้ใส่เป็นกันชนเหล็กนะครับโอ้โหหนามากกันชนกันชนชุดนี้นะครับก็ทำให้รถมันมีความสมบุกสมบันทำแลแบบ เขาเรียกว่าเป็นยักษ์ใหญ่นะฮะสำหรับคนที่ชอบแต่งในแนวเขาเรียกว่า แนวชุดยกนะครับคันนี้นะครับสามารถลุยน้ำเนี่ย ในระดับเนี่ยในระดับเอวเนี่ยสบายเลยฮะ สำหรับสำหรับคนที่ชอบนะครับก็ ต้องต้องขอขอบคุณเจ้าของคันนี้นะครับที่ให้เราดูแลนะครับตั้งแต่ในเรื่องช่วงล่างเรื่อง body แล้วก็เรื่องอุปกรณ์ตกแต่งนะครับใครที่ชอบนะในการตกแต่งแบบนี้นะครับสนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง นะครับแล้วก็ช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop นะครับวันนี้เราเอาอีกหนึ่งแนวทางมาให้เลือกชมนะครับสำหรับคนที่ชอบแนวนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ